Good afternoon from Bangkok Railway Station, Hua Lamphong.
สำนักงาน
I'm going to Surat Thani, the south of Thailand.
สัจจะนะคะล่าสุดพบว่าเงินหายไปจากบัญชีกว่า สองล้านบาทนะด้านประธานสภาทนายความของจังหวัดสระแก้วนะก็ตั้งคณะทำงานเพื่อให้การช่วยเหลือ เมื่อวานนี้นะคะ
อ่ะ สุราษฎร์
ที่ศาลากลางหมู่บ้านหมู่สิบเอ็ดนะคะตำบลหนองม่วงอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์จากหมู่บ้านสว่างพัฒนาหรือว่ากลุ่มสัจจะจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบสี่ คนนะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุได้ยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือจากสภาทนายความจังหวัดสระแก้วเนื่องจากนำเงินไปฝาก
สุราษฎร์อยู่ไหน
ออมทรัพย์สัจจะแห่งนี้แล้วก็พบว่าการปล่อยกู้ให้กับสมาชิกมีความผิดปกติ โดยจะใช้วิธีจับฉลากในการปล่อยกู้นะคะและเมื่อตรวจสอบยอดเงินที่สมาชิกนำไปฝากไว้กับจำนวนเงินที่มีอยู่ไม่ตรงกันนะคะมีเงินกว่า สองล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทหายไปจากบัญชีทำให้สมาชิกต่างได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมากค่ะ
ไหนสุราษฎร์ธานี We are in the queue to buy ticket to Surat Thani, the south of Thailand. This is my first time
ค่ะ
with the train to the south.
ความ ล่าช้าของนี้ถ้าหากว่าช้าจริงๆนี่ต้องใช้ระยะเวลาถึงปีไหมคะคุณพิพัฒน์คะ
ที่ไปสุราษฎร์ธานี
จากพบเอียดสวัสดิ์ของทางสภาทนายความจังหวัดสระแก้วยังไงเพิ่มเติมไหมคะขั้นตอนการดำเนินการ
วันนี้ครับ รอบถัดไป ไปถึงตีสอง แล้วถัดจากบ่ายสามเหรอพี่ เออไปถึงสักเอาที่มันมีรถมีอะไรง่ายๆหน่อยเรียกง่ายๆหน่อย We decide to choose the train sleeping ticket train. เต็มบนกับล่างเหรอ?